แบบมันยิงช้าจังเลย
นี่เพิ่งบ่าย 3
โอ้ shit แป๊บนึง มัน
อ่า
มีแบบ nutcracker อยู่
เอา โอ้ตัว
ข้างบนไม่มีอะไรปะ
ทุกคนทุกคนคอยเฮดคอยเฮด
ฮะ
คอยเฮดคอยเฮดตรงทางนะแครกเกอร์บอกอยู่ไหนโอ้แบ็คแบ็คเก้นด้วย
โอ้ โอ้ กรอบมาแล้ว
bro bro
มันแคมป์อ่ะ
โลมันคืออะไร
กู
โอ้
มัน
critical มึง
แบบ
แคมป์อ่ะ
เนี่ยเข้าไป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 กูจะตายแล้ว
เดี๋ยวมันออกมาได้เหรอ
Nutcracker มันแคมป์
มันมีวัดพวกมึงอยู่ไหนนะ
เรากำลังหาทางกลับอยู่ วางระเบิดวางระเบิดวางระเบิด
พวกมึงอยู่ไหนเนี่ย อืมใช่ใช่
ไบอยู่กับหมอกไบอยู่กับปันไปแล้วกันแล้วเมื่อกี้เรากลับเราไปต่อ
โอเค
โอเค
ไป Bright
โย่ปันมึงพากูกลับไปหน่อย
แล้วก็ จำไม่ค่อยได้เหมือนกันว่ามัน
ตรงนี้ใช่ไหมมัน
โอ้คอยคอยเฮดคอยเฮดคอยเฮดกูขอย้ำว่าคอยเฮด
Holy shit กูตกใจชิบหาย
โอ้มอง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 
เฮ้ย
กูกำลังจะถึงยานเดี๋ยวลองหาประตูแถวนั้นก่อน
ไอ้มองอยู่ไอ้มองอยู่
กูเจอคอยเฮดฮัลโหล
ต้องไปอีกนะ
เมื่อกี้ค่อยๆถอยมาค่อยๆถอยมาค่อยๆถอยมา
ไอ้มองอยู่ไอ้มองอยู่
ทางนี้ปะ
อยู่บอกไอ้ด้วยไอ้อยู่ไหน
กูมองอยู่กูมองอยู่มันเดินทางซ้ายทางซ้ายทาง
ลองดูลองดูลองดู
เดี๋ยวจะถึงยานแล้วเดี๋ยวช่วย
ซ้ายอีก
ตายอีกใช่ไหม
ไม่ใช่ว่ามึงไปทางไหนเนี่ย
ไม่ใช่ละ
bro มึงมาทางเสียงกูสิ
กูไม่เห็นนะมึงบอกกูหน่อย
ก็ว่าใช่นะปัน
อะไรกูมองแล้วมึงเดินได้มึงเดินได้
ไม่ใช่เหรอ
แบตหมดแล้วเฮีย
ค่อยๆถอยหลังมาค่อยๆถอย
What?
ไอ้แบตหมดแล้วแบตหมด
โอ้
ฮะ
อยู่มองอยู่มอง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 จะดูแลไหม
มองอยู่มองอยู่มองอยู่โอ้จริงด้วย
เฮ้ย who the fuck died?
ขึ้นวะ
ไหนไหนทางไปทางไหนทางไหน
Wait.
What แป๊บนึงพวกมึงเกิดอะไรขึ้น
โอ้คอยเฮดไงฮัลโหลมึงอยู่ไหนกัน
Oh shit.
กูมองกูอยู่กับคอยเฮดอะ
ที่เดี๋ยวไปหาของ หาห้องหาห้อง
ใช่ใช่
หาห้องเดี๋ยวกูจะ
ทุกคน
ใช่ใช่ใช่
ปิดประตูให้ได้
ทุกคนทุกคนคนไปเลยเดี๋ยวกูดูคอยเฮด
ไอ้คอยเห็นไป
อ่า ต้องทุกคนอาจต้อง
Watch out for
อ๋อ
เดินทะลุคอยเฮด
landmines, watch out for landmines.
ทางพวกมึงน่าจะถูกแล้วแหละ
โอเคเราถึงเนี่ย
ทางพวกเราถูกแล้วทางพวกเราถูกแล้ว
อ๋อ โอเค
โอเค
โอเคโอเค ยักษ์อยู่
ฮะ
อยู่หรือเปล่า
กูกำลังถอยๆมาอยู่มันอยู่ทางไหน
ไออยู่ตรง entrance อะ
โอเคมันเปลี่ยนประตูแล้วแต่มันเหมือนเดินอ้อมอะ
โอเคไอขึ้นไปก่อนครับ
ฮัลโหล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  มันน่า
ฮัลโหลครับ
จะล็อก
อย่าไปฝั่งนั้นเดี๋ยวไปอีกทาง อย่างหนึ่งเวลาที่เราถือของใช่ป่ะเวลาที่เล่นถ้าเกิด stormy เราอย่าเอาของไปไว้ข้างนอกเด็ดขาดวางไว้ข้างในโอเค
เออ โอ้ไป เกนไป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 เกน
backen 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 backen
โอ้
backen backen backen
มองมองมันมองมันโอ้
โอ้มันเอาใครไป
อุ้ย โอ้
อ๋อมา
shit ใครตายวะ Who the fuck died?
เกมเหรอ
ฮะ เอมเหรอ
เอารีบรีบรีบ ออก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 
ฮะเกิดอะไรขึ้น
มันไอ Jester วิ่งมา
โอ้ my god
แม่งต้องแบบ blow job เหรอ bro what มึงทำอะไรกัน
เธอมีสมบัติ
โอ้
เธอมีใจ
bro
what the hell
bro
no hell nah.
I know, I know.
มึงเอาของให้กูถือบ้างก็ได้
เน็ตกูไม่ค่อยดีกูไม่รู้จะโดดได้หรือเปล่า
แต่มึงเมื่อกี้เห็นที่บอกตาย
หมอกตายแล้ว
Bro มึงเอาพึ่งมา
ปิดยานปิด ยานปิดยานปิดยานปิดยาน
โอ้เป็นยังเป็นยัง โอ้ no มันเข้ามาแล้ว no มันเข้ามาแล้ว
แล้วมันขัง
Bruh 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 เกิดอะไรขึ้น
Bro ไอ้เหี้ย
bruh เอาไงดี
โอ้มัน
กูเลือดเต็มอยู่อะกูรอดได้ไม่แบบเข้าไปเหยียบแล้วแบบ
จะ
โอ้กูเลือดจะไม่เต็มแล้วกูเลือดจะไม่เต็มแล้วกูเลือดจะไม่เต็มแล้วมึงเข้าไปมึงเข้าไปบอกมันเข้าโอ้
มัน
man
โอ้มันจะเข้าไปแล้ว
bro นี่มันไม่ใช่ man มึงไม่ควรเอาไปวางข้างในต้องมีคนหนึ่งรอแล้วคนหนึ่ง start ship อะ
What จริงเห รอ What คือการ
อ๋อกูวิ่ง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  start ship แล้ว What ปันฮัลโหลปัน ปัน
ต่อไปมิกกี้มิกกี้มึงไปมึงไป
คนชี้คนชี้ โอ้
โอ้
อ๋อ
ใช่ไหม
เออคือ
ห้องกลาง
มันมีทางเดียวคือทางซ้ายที่มันมีของ ว่าเสียงอะไรโอ้นี่นี่โทษออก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 
Bro
ข้างล่างกูดูแล้ว
เลโก้
มีแค่ทางเนี้ย โอ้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  ถอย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 วิ่งสิวิ่งวิ่ง ถอยถอย
ถอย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 
เฮ้ย
ไหนมึงโดนบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า
เฮีย
โดน ตัวแดง
นายมึงเอาไฟฉายไม่ใช่เหรอเดี๋ยวแล้วก็ตาย
ฮะ What มันกูไม่ตายหรอก
โอเค คือเราต้องแบบ
นี่ตรงไหนอ่ะ
เราต้องจุกมันอะต้องแบบซ้ายหลบขวาวิ่งตรงๆไม่ได้
เดี๋ยวกูเข้าไปก่อนนะ
เข้าไปด้วยกันเลย โอ้สลามโอ้
What กูโดน spawn kill
เราจะถอยทำไมเพื่อนสู้อยู่
กูโดน spawn
เดี๋ยว
เพราะว่ามันจะค่ำเลย
kill ไม่เราบอก
เห็นเมื่อกี้นั้น
ถ้าเกิดค่ำเราตายห่าแล้วนะ
คนที่เหลือไม่ได้
ไอเห็นเมื่อกี้นั้น
เราบอกคนที่เหลือไม่ได้
อ๋อ
พวกนั้นสู้อยู่ไม่ใช่เหรอ
อย่าเข้าไป
ไม่อย่าเข้าไป
เอ็ม no อย่า
ไม่ต้องเข้าไปก่อนก็ได้
มึงอย่าเข้าไป
เข้าไป อ๋อชิบหาย
ไม่
he's over it's over
มีอะไรสัก
it's over it's over <laughs> Rift is dead he's dead
แมนเอม อย่าเข้าไป อ๋อ ไม่ ไม่มึง อย่าเข้าไป
What the fuck bro
Bro
What the fuck
ไม่ทุกคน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 
What the fuck คืออะไร
On leave vote shift to leave early เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน right click right click ทุกคนทุกคน
What the fuck
right click right click right click right click
เดี๋ยวมอบ
right click right click
ปิดประตูเลย Bright ทุกคนตายหมดแล้ว
พอเปิดประตูแล้ว
หนึ่งสองสามแล้วเปิดประตูแล้ววิ่งมาเลยโอเค
ไปทางเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็รีบออกเลย เห็นไหม
มันยังอยู่ข้างในอยู่
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วก็รีบออกโอเค
เออเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วหมอก
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเราจะเจอห้องออกเลย
มันชิดขวาแรกเลยปะ
เนี่ยเปิดประตูไปปุ๊บเลี้ยวขวาเลยแล้วก็เลี้ยว ซ้ายโอเค
Oh my god
โอเคโอเค กูพร้อมละปันพร้อมไหม
พร้อมนะ
พร้อมพร้อมพร้อม
หนึ่ง สองสาม
ไป โอเค ไปไปไป โอเค
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
จะไปเอา apparatus ป่ะ
รอดไปรอด อ๋อ apparatus ยังอยู่เลย
มันอยู่ทางซ้ายป่ะ
เดี๋ยวกูไปเอา apparatus ก่อน
มันจะมี Trapper camp ปะ
เดี๋ยวกูฮะกูเข้าไปด้วยป่ะหรือว่าไง
ก็เข้ามาด้วยก็ได้ ไปกูจะเข้าไปอีกรอบนะไป
กูเข้าไปก่อน
ยังมั้ง
เข้ามาละจะเอาแบบ apparatus
ก็อยู่ข้างหลัง
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวกูจะดึงออกแล้วนะ
ดึงออกเลยดึงออกเลยไม่มึงกูดึงออกกูดึงออกกูมึงได้ถือป้ายได้ ดับแล้วดับดับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อตอนนี้
ถือป้ายไว้ถือป้ายไว้ ออกเลยออกเลย
เอ๊
เสียงยักษ์เสียงยักษ์
เยี่ยม
หมอกเหมือนได้ยินเสียงยักษ์เลย
ฮะ โอ้มา
นี่เสียงอยากเหรอพวกมึงถือเรดาร์ไว้จะแฟดเลย
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ยักษ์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  เออ เออ
นิโคลานิโค
รอเอม
Bro เราไม่โดนขังหรือกูจำทางไม่ได้ด้วยเนี่ย
ไปเมื่อกี้ไม่บอกว่า
มันคือ hoarder bug เดียวมันคือ hoarder bug
อ๋อโอเคโอเคมันบอกว่ามันแค่ไม่อันตรายป่ะ
แต่ตัวเดียวนะตัวที่เหลือกูไม่รู้มันคืออะไร
เออกูต้องหากลับแล้ว
เดินตรงทางเมื่อกี้ขวามือ โอเคกลับเลยกลับเลย
มีอะไรป่ะ
คือทางเมื่อกี้ถ้าเกิดเดินออกไปตรงตะแกรงแล้วเลี้ยวซ้ายได้ปะซ้ายจะมีของวางอยู่
เอ่อ
เดินเลยเวลาพวกมึงเดินเลยเวลา
ไม่มีกลับ
ระวังหน้าเลย
เอ้ยวิ่ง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 
วิ่งวิ่งวิ่ง
คือตัวอะไรมีอ่ะ
วิ่ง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 
กูวิ่งกูวิ่งอยู่วิ่งน่าจะทับเปอร์มั้ง ทางตันเหรอ ฮัลโหลฮัลโหลทำไงดีทำไงดีอยู่ไหน
เดี๋ยว
ไปได้ไปได้ย้อนย้อนย้อนตามมาไม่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 
กู teleport
Oh my god. ปิดประตูมียศ
โอ้ เกิดอะไรขึ้น้
โอ my god.
พวกมึงแบบกำลังลุ้นอยู่ว่าข้างในเขาจะรอดหรือเปล่า
เออ
แบบพวกกูดูเหมือนเชียร์บอลกันเลยเมื่อกี้แล้วแบบหมามันก็เข้ามาดูด้วย